สวัสดีวันเด็กกับโรงเรียนบ้านกุยโพนะจ๊ะเนาะบ้านกุยโพของเราหมู่สิบห้าและหมู่สิบเก้า
น้องๆพร้อมแล้วการแสดงข้างในทุกคนเชิญรับชมรับชมการแสดงของชุดอนุบาลศูนย์เด็กเล็กเราเชิญ
<laughs> เจน
เด็กนั่งลง
เจน โอ้เจน เอาบลาคือบ่ผ่าไว้ได้ลูกคือบ่ผ่าไว้นะ
ข้างในก็ตาดูดีๆนะห้ามกับพริบตาเลยนะครับ
เอ็ดมาลาเฮ็ดมาลาเฮ็ดได้แล้วเออเฮ็ดเออเฮ็ดด้วยเด็กเด็ก เอาขอขาเร็วๆขอขาเร็ว โอ้ยมาเจนก็เจนแต่ว่าน่ะเห็นว่านั่น โอ้ยเจนเจนเจนกันแล้ว เอามือมือกันไหนมือเขาไม่แกน แกนเอามือแกน เอาเต้นเตยเตยเต้นเลยเตยเต้นเลย เออเต้นเลยเตยเออเจงเจงเจงเออนั่นเออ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 นั่นเออ เออเอา เออนั่นเออเจงเจงเจงเออ เออเตะเลยเตะเออเออคงเออว่าเออ เออ เออโอ้ โอ้ย ไอ้เวลาเฮ็ดเฮ็ดเออ เอาแจนเอาเตยเฮ็ดดีๆเตยเออนั่นเก่ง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 จังเลย เก่งแก่เก่งเลย นั่น เออโอ้ยเตยหอมเก่งกว่าหมู่มาเก่งกว่าหมู่เลยเก่งกว่าหมู่เลยเพื่อนเอ้ยเออ เออนั่นนอนโอ้ยเก่งกว่าหมู่ เก่งกว่าหมู่เลยนั่น โอ้ยนางไห้ก็มีพี่น้องเอ้ย <laughs> นางไห้ก็มีบ่ได้โอ้ย โอ้เอ้ โอ้เออเดี๋ยวแจงน้องเตยหอมแจง เพื่อน เอ้ยเก่งจังเลยจ้า